สวัสดียอมด้วยนะครับผมตอนนี้เกมไหมครับนะครับก็อยู่กับ อี พี ที่หกแล้วนะครับกับ Minecraft สอนสร้างบ้านของชาวบ้านนั่นเองนะจ๊ะก็คลิปนี้ก็จะมาสอนสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูในบ้านกันก่อนเลยนะครับก็เป็นบ้านของคนขายแผนที่หรือว่านักเขียนแผนที่นั่นเองนะจ๊ะก็นี่นะประมาณนี้เลยด้านในบ้านเดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนอ่าหน้าบ้านก็จะมีแบบเป็นสระบัวเล็กๆน้อยๆเพิ่มความเป็นธรรมชาติไปอีกนี่นะรอบบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ไปมาเริ่มสร้างกันเลยเอาตรงนี้แหละอ่ะตรงหมูนี่นะครับจากนั้นขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราต้องวางบล็อกหินก่อนเนาะก็วางมาหนึ่งแล้วก็วางเยื้องๆไปอีกตรงนี้หนึ่งนะครับแล้วก็วางมาหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เยื้องๆมาอีกจากนั้นก็หนึ่งสองสามสี่แล้วก็เยื้องๆแบบนี้อ่ะโอเคแล้วก็วางเยื้องๆมาอีกแล้วก็ยาวไปอีกสี่หนึ่งสองสามสี่อ่าตรงนี้เราก็ปิดไปเลยแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นเราก็มาปูพื้นไปเลยรู้สึกว่าเสียงมันจะเบาไปถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวขอปรับปรับเสียงแป๊บหนึ่งดังยังเดี๋ยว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 นะอ่ะประมาณนี้เนาะโอเคอ่านี่ก็เป็นพื้นบ้านนะครับจากนั้นเราก็มาทำเสาบ้านเสาบ้านเราก็วางต่อขึ้นมาโดยใช้บล็อกไม้โอ๊กนะครับวางขึ้นมาสามบล็อกนั่นเองอ่าโอ้บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านที่แบบสร้างง่ายที่สุดแล้วเนาะเออหรือว่าหลังที่แล้วสร้างง่ายกว่าอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ขนาดสร้างเองกูยังกูยังไม่รู้เลยเนี่ยหลังไหนสร้างง่ายหลังไหนสร้างยากโอ้โหชิบหายอ่ะจากนั้นด้านหน้าตรงนี้เราต้องทำเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียงทางขึ้นเล็กๆน้อยๆตรงนี้เราก็ทำวางด้วยบล็อกขั้นบันไดหินกับหัวสองข้างไปแบบนี้จากนั้นเราก็วางรั้วรั้วเป็นรั้วไม้โอ๊กนะครับใส่เข้าไปแหม่ตัวบ้านยังไม่ยังไม่ทันทำเลยมึงจะมาทำทำระเบียงหน้าบ้านซะละทำรั้วซะละโอ้โหชิบหายแหม่ใครเขาเคยวะเนี่ยก็กูนี่แหละเออนะครับแหม่ตัวบ้านยังไม่เสร็จมึงจะมาทำระเบียงทำเบื่อโอ้ อ่ะ บ้านหลังนี้ก็เช่นเคยครับ มี มีหน้าต่าง โอ้โห ทุกด้าน นะ อย่าให้มันว่างนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เห็นทุกรอบบ้าน เห็นทุกทิศทาง นะจ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้ อันนี้เราใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กปอกเปลือกนะครับ อ่า เราก็วาง แล้วแต่จะวางแนวไหนก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ว่ากันเลยนะ เพื่อตามใจชอบของคนทำตามของคนดูนะครับ ก็วางตามผมก็ได้ หรือว่าวางแนวไหนก็ได้นะครับ อ่า ตัวบ้านก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มาทำหลังคากันต่อเลยนะจ๊ะ คนดีของพี่คนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเป็นบ้าแล้วเนี่ย อ่ะ แม่อยู่ๆก็จะมาร้องเพลง แม่มึงอารมณ์ดีมาจากไหนเนี่ย อ่า จากนั้นเราก็มาทำโครงหลังคา โครงหลังคาอันนี้เราจะใช้เป็นบล็อกขั้นบันไดไม้สนนะครับ เป็นขอบๆตรงนี้ จากนั้นด้านบนก็ใส่เป็นสแลบปิดไปนะ ไม่ต้องให้มันแหลมขึ้นมามากนะครับ อือฮึ อ่า มาทำทุกด้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางผิด แม่วางผิดอีกแล้ว ทุย ไหลเข้าปาก โอ้โห อ่า จากนั้นด้านบนเราก็วางสแลบปิดไปแบบนี้นะครับ อ่า บ้านหลังนี้เป็น โอ้โห เป็น เป็นหิน เอ้ย ไม่ใช่สิ เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับ มี มีแค่ มีแค่พื้นเท่านั้นนะที่เป็นหินเนี่ย โอ้โห แหม เป็นบ้านที่แบบใช้ไม้มากมากนะ อ่า ทำระเบียงแบบนี้เลย เป็น ก็ไม่ใช่สิ เป็นขอบหลังคา โห มึงจะมาระบงระเบียง โอ้โห อะไรเนี่ย ไอ้บ้า อะไรของมึงเนี่ย เออ อ่ะ แม่กูกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็วางสแลบปิดไปนะ จากนั้นตรงนี้เราก็ปิดไปด้วยบล็อกไม้โอ๊กปอกเปลือกนะครับ ไม่รู้นะครับว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร แม่กูไม่ต้องมา ดีโฟดีฟายกับเขาหรอกเนาะ โอ้โห หน้าตาอย่างนี้ สภาพอย่างนี้ ภาษาไทยก็พอเถอะนะครับ เออ ประมาณนี้ แหม หน้าตากู ภาษาไทย ภาษาไทยก็เอาให้รอดก่อน แค่ภาษาไทยก็จะไม่รอดแล้วนะครับ ไม่ต้องมาดีฟูดิฟายเลย โอ้โห แม่กูนี่ประจานตัวเองดีดีนะครับ บ้าชิบหาย อ่ะ ก็เราตรงนี้เราก็จะใส่เป็นสลับไม้โอ๊กปิดเข้าไปนะครับ แม้ถ้าเห็นกูพูดบ้าๆนี่ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ฟังฟังไปเอาฟังเพื่อความบันเทิงนะครับแหมกูไม่มีอะไรจะพูดกูก็พูดมั่วๆไปแบบนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดผมก็พูดแบบนี้นะฮะอ่าตรงนี้เราก็ปิดปิดไปเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ด้วยตรงนี้ลงมาก่อน แล้วก็ปาบเขาให้อ่าจากนั้นเราก็วางบล็อกขั้นบันไดกลับหัวให้รอบๆเลยนะครับอืมแบบนี้ใช่ไหมแต่อ๋อตรงนี้อะไรเนี่ยแม่ลืมได้ไงเนี่ยโอ้โหอ่ะเราก็ไล่ปิดไปด้านบนแบบนี้นะครับอ่าตรงนี้เราก็ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอ่ะตรงนี้เราก็ทำให้มันเชื่อมกันซะดีๆเลยนะครับ อืมแบบนี้ แบบนี้สินะแล้วอะไรมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างตัวกูเนี่ยฮะโอ้โหอะไรของมึงเนี่ยหนูหรือว่าอะไรโอ้โหนั่งอัดคลิปอยู่ก็มีหนูมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่าอ่ะนะครับก็ประมาณนี้เนาะเก็บรายละเอียดด้านในเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกนะครับอ่าด้านนอกตรงนี้เราจะใส่เป็นบล็อกขั้นบันไดไม้โอ๊กเอ้ยไม่ใช่สิไม้สนนะครับแม่กูว่าจะไม่พูดผิดแล้วนะไม้สนกับหัวให้ตรงกับช่องหน้าต่างแบบนี้นะครับอ่าโอ้ยชิบหายกูว่ากูจะไม่พูดผิดแล้วเนี่ยโอ้โหก็พูดผิดจนได้อ่ะอ่าประมาณนี้นะครับอ่าตัวบ้านก็เสร็จไปแล้วนะเหลือตกแต่งเล็กๆน้อยๆก็แล้วแล้วนะครับเอาท็อตมาเอาอันเนี้ยโต๊ะแผนที่ใช่ไหมเออกูไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับอ่าแล้วก็เอาเออบล็อกขั้นบันไดไม้โอ๊กเอามาแล้วประตูหน้าต่างด้วยนะครับประตูกับหน้าต่างนี่ขาดไม่ได้เลยแม่มีบ้านจะไม่มีประตูกับหน้าต่างได้ไงล่ะอ่ะรู้สึกว่ามันกำลังจะมืดใช่ไหมอ่าแล้วก็ติดท็อตเข้าไปหน้าบ้านโอ้หลังนี้เอาไปทำเป็นแบบเอาไปทำเป็นบ้านเอาชีวิตรอดก็ได้นะครับเออเหมาะเลยทีเดียวเชียวมันเป็นไม้เนาะเป็นไม้กับหินในเอาชีวิตรอดก็หาได้ง่ายๆด้วยนะครับทรงมันได้นะครับเออต้องเรียกว่าทรงมันได้อ่ะ อ่าบ้านหลังนู้นกูติดท็อตโคตรเยอะ อ่ะหลังนี้แค่นี้ก็พอ อ่าจากนั้นเราก็วางโต๊ะอันนี้เข้าไปตรงนี้แล้วก็วางเก้าอี้ให้มันตรงแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ติดป้ายไปแบบนี้ แล้วเราก็จะได้เก้าอี้มาแบบนี้นะครับแม่กูจะนี่นี่ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ่ะออกมาก่อน อ่าออกมาปุ๊บฟ้าก็แดงเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเป็นตอนเช้าก่อน อ่าตัวบ้านก็เสร็จไปแล้วเหลือตกแต่งหน้าบ้านอีก การตกแต่งหน้าบ้านก็จะมี ต้นไม้นะครับ มีปุ๋ยนะครับมีใบบัว มีเออไหนว่าต้นอ้อย ต้นอ้อยอยู่ไหนจ๊ะแม่ เขาเรียกว่าอะไรวะชูการ์เคนเหรอแม่ไม่รู้จักนะครับเออไม่ใช่ กู อย่ามาภาษาอังกฤษเลยนะครับ กูไม่รู้นะครับผมอ่าแล้วก็เอาพลั่วมาทำทางเดิน ขาดอะไรวะ อ่าแค่นี้ใช่ไหม น่าจะแค่นี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงกูว่าละ อ่ามันต้องมีพุ่มไม้มันต้องมีใบไม้ด้วยนะครับเป็น ใบของต้นโอ๊ก อ่าเราก็ใส่ไปแบบนี้ ให้มันรอบรอบบ้านไปเลย นะครับตรงมุมเราไม่ต้องใส่เราปล่อยเอาไว้แบบนี้ อ่า อ่าแล้วก็ใส่ ใบ ใบไม้ใบหญ้าเข้าไป แหมเพื่อให้มันเป็นธรรมชง ธรรมชาติแหมอะไรของกูวะเนี่ยธรรมชงธรรมชาติมาแต่ไหนอีกเนาะบัดนี้ อ่ะ ต่อมาเราก็มาทำสระบัวนะครับเป็นอะไรเดี๋ยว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 หมูมึงอะไรเนี่ยฮะ สระบัวเดี๋ยวรู้สึกเราจะว่าทุบผิดไปนิดนึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวางรั้วออกมาตรงนี้อีกใช่ไหมอ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้น กูก็ลืมน้ำอีกแล้วใช่ไหม อ่าแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป อ่ามีใบบัวด้วย สองสามใบก็พออ่ะ จากนั้นก็ใส่ ต้นอ้อยเข้าไป ต้นอ้อยหรือว่าต้นอ้อวะเนี่ยอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ โอเค จากนั้นก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ สัก ต้นหนึ่ง ข้างบ้านนะครับ จะโตให้ไหมเนี่ยฮะโตสิ แหมไม่โตด้วยแหมมีหญิงด้วยไม่โตให้ด้วยอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน อ่าแหมอันนี้ทีเดียวได้เลย อ่ะ จากนั้น ก็มาทำทางเดินนะครับ อ่าแล้วก็ว่าใส่ เป็นพลั่ว ทำเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มี มีใบมุงใบไม้มี ยงมีหญ้านะครับโอ้โหรกนะครับเพิ่มความรกเข้าไป นะ ตรงนี้แหละอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วเนาะกับบ้านของ นักเขียนแผนที่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอนก็ได้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็เอาไว้ทำ เขียนแผนที่เป็นโต๊ะทำงานประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เสร็จไปแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว